สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ เอ็ม พี วี นะครับหรือรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าน่าใช้มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยต้องบอกว่าโหออปชันนี่เป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับ อ่าไม่ว่าจะนะครับประตูนะครับสไลด์ไฟฟ้านะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับและมาพร้อมด้วยต้องบอกว่าออปชั่นต่างๆนะครับสมรรถนะช่วงล่างต่างๆนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับโหนุ่มนวลมากๆนะครับน่าใช้มากๆนะครับและเขายังเป็นนะครับรุ่นพิเศษนะครับสเปคนำเข้านะครับจากญี่ปุ่นนะครับหรือ Japan นั่นเองและนี่นะครับ Honda STEPWGN นะครับ สองจุดศูนย์ JP นะครับปี สองพันสิบสาม เลยนะครับและคันนี้นะครับไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านนะครับมีประวัติเข้าศูนย์นะครับและสำหรับราคานะครับต้องบอกเลยว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับมีราคาสูงถึงสองล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้นะครับลูกค้าจะซื้อคันนี้นะครับในราคาที่ต้องบอกว่าคุ้มค่าและประหยัดนะครับเซฟเงินในกระเป๋าไปต้องบอกว่าล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับเพราะวันนี้เรามาตั้งขายเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้นะครับลูกค้านะครับจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานั่นก็คือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่หนึ่งปีเต็มเลยนะครับฟรีค่าโอนนะครับและของแถมอื่นๆต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจ่ายเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพอร้านเราฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีประกันภัยรถยนต์หนึ่งปีเต็มนะครับของใหม่เลยนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบนะครับและโอ้โหต้องบอกว่าของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับเพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดเอาไปเลยครับเจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นก็บอกว่าถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียง ส องจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ และวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับว่าเจ้า Honda STEPWGN คันนี้นะครับน่าใช้อย่างไรบ้างนะครับทำไมถึงเป็นรถครอบครัวนะครับที่ต้องบอกว่าโหน่าใช้อย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยโอ้ Honda ตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นโครเมียมนะครับอ่าลงมาถึงนี่เลยนะครับโหคือมองไกลๆนะครับสวยมากๆนะครับโฉบเฉี่ยวมากๆดีไซน์สวยมากๆนะครับและด้านล่างเขาจะเป็นตะแกรงรวงผึ้งนะครับเหมือนอ่ารังผึ้งแบบนี้เลยนะครับสีดำสวยมากๆและสำหรับไฟหน้านะครับนี่โหต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะครับสว่างมากๆนะครับโคมไฟคือใสมากนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แล้วนั่นเองนะครับโอ้โห สว่างมากนะครับมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับและมีชุดแต่งนะครับตัวครอบไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมนะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับและสำหรับสีนะครับต้องบอกว่าเป็นสีขาวนะครับขาวมุกขาวยอดนิยมนะครับรถที่ต้องบอกว่ารถที่เป็นสีขาวนะครับต้องบอกว่าโหสวยมากๆนะครับเขาจะดูพรีเมียมดูหรูหรามากๆนะครับสำหรับรถสีขาวนะครับและเปอร์เซ็นต์สีนะครับต้องบอกเลยคันนี้สีสวยมากๆนะครับไม่มีต้องบอกว่าโหน้อยมากๆเลยดีกว่านะครับสำหรับริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆนะครับคันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับและเปอร์เซ็นต์สีต้องบอกเลยผมให้ไปเลย เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสีสวยมากๆนะครับสีฉ่ำเงามากๆนะครับสีเสมอกันรอบคันนะครับ เอต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับและสำหรับล้อนะครับเขาจะเป็นล้อแม็กนะครับอัลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นแม็ก Honda เลยนะครับเป็นเหมือนตัวใบพัดอ่าอย่างนี้เลยนะครับเขาจะเป็นสี two-tone นะครับอ่าหน้าเงาเป็นร่องดำเงาแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมด้วยยางฮันคุกนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนี่โหยางใหม่ด้วยนะครับขนาดยางอ่าสองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด เลยนะครับตุ่มยางนะครับดอกยางยังลึกๆคมๆนะครับลูกค้าสามารถใช้ต่อได้อีกโห หนึ่งถึงสอง ปีสบายๆเลยนะครับอ่าและภายในต่างๆนะครับอ่าซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับอันนี้เป็นเดิมๆเลยนะครับเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่มีรอยสนงสนิมแต่อย่างใดนะครับกระจกมองข้างนะครับนี่เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีขาวนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับที่ปลายกระจกมองข้างนะครับและตัวนี้นะครับอ่าที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนตรงนี้นะครับนี่เราสามารถมองจากด้านในนะครับเขาจะมีตัวกระจกตรงนี้นะครับเขาจะสะท้อนกันนะครับเวลาเรามองนะครับจะเวลาเราเทียบจอดนะครับอ่าใกล้ฟุตบาทนะครับหรือริมถนนนะครับเราสามารถมองอ่ามุมล้อของเราได้เลยนะครับอันนี้ดีมากๆนะครับ และอ่าประตูนะครับหรือมือจับต่างๆนะครับเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ เป็น ระบบแบบ Smart Entry แล้วนั่นเองนะครับเวลากุญแจนะครับออยู่ในระยะนะครับเราสามารถ กดล็อกรถตรงนี้นะครับหรือจะสอดมือนะครับ เปิดล็อกรถได้เลยนะครับอันนี้ดีมากๆและคันนี้นะครับที่พิเศษก็คือเขาจะมีนะครับประตูสไลด์สองฝั่งซ้ายขวาแล้วนั่นเองนะครับเวลาเราเปิดนะครับเราสามารถเปิดจากตรงนี้นะครับเปิดจากด้านในนะครับหรือจะเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับคือครบคันนะครับเวลาเปิดนะครับแค่นี้เองนะครับนี่เขาจะสไลด์ไปเลยนะครับโอ้หรูหรามากๆนะครับน่าใช้มากๆนะครับและภายในต้องบอกว่าดูพรีเมียมดูหรูหรามากๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยพามารีวิวภายในนะครับ และประตูไฟฟ้านะครับอันนี้เขาติดตั้งมาจากโรงงานตรงรุ่นเลยนะครับไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับส่วนล้อด้านหลังก็เป็นล้อนะครับขนาดเดียวกับด้านหน้านะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับนี่และส่วนภายด้านหลัง ครับนี่เขาจะมีโหต้องบอกว่าดีไซน์ได้แบบ สวยมากๆนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีก้านปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับไล่ฝ้าต่างๆนะครับคือออปชั่นครบนะครับมีโลโก้ Honda นะครับ STEPWGN นะครับอ่า Spada นะครับนี่และไฟนะครับโหต้องบอกว่าตัวนี้ไฟสวยมากๆนะครับเขาจะเป็นไฟเหมือนไฟ แอล อี ดี นะครับนี่สวยมากๆนะครับเวลาเราวิ่งกลางคืนนะครับหรือเวลาเราเปิดไฟนะครับสวยมากๆนะครับและฝาท้ายนะครับเขาจะเป็นนะครับฝาท้ายแบบธรรมดานะครับเวลาเราเปิดนะครับอ่าเปิดแค่นี้เองนะครับยกแค่นี้นะครับโหเปิดง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างเลยนะครับรอยร่องน้ำรอยเม็ดอาร์คข้างๆเลยนะครับ อ่าอยู่ครบชัดเจนนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดมีเบี้ยวเม็ดอาร์คต่างๆนะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีการขันนะครับหรือน็อตขยับแต่อย่างใดนะครับคันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะครับโอ้โหลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราจะรีวิวให้ดูนะครับทุกซอกทุกมุมเลยนะครับรีวิวกันอย่างละเอียดเลยนะครับและภายในนะครับเขาจะเป็นสีดำนะครับ และนี่ของแถมพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเราจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเบาะเดิมนะครับเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับและเราได้ทำการนะครับหุ้มเป็นเบาะหนัง นะครับทั้งหมดเจ็ดที่นั่งเลยนะครับอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยพาไปชมภายในกันนะครับและเวลานะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับที่พิเศษมากๆคือเบาะแถวหลังนะครับเราสามารถพับเก็บซ่อนได้อย่างแบบเนียนมากๆนะครับเพิ่มพื้นที่นะครับวางของวางสัมภาระต่างๆได้ต้องบอกว่าเยอะพอสมควรนะครับหรือถ้าเราจะนั่งครบทั้งเจ็ดที่นั่งนะครับเขาจะมีอ่าด้านล่างนี้นะครับเป็นหลุมๆตรงนี้นะครับอ่าเราจะวางกระเป๋า วางของวางถุงก๊อฟได้ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับค่อนข้างลึกนะครับและเวลาที่เราจะพับนะครับเราพับแค่นี้เองนะครับ นี่เอาพับลงไปแค่นี้นะครับแล้วเราก็ดึงซ่อนได้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็ดึงล็อกนะครับ นี่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างมากๆนะครับเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับนี่ริ้วรอยต่างๆนะครับซุ้มล้อต่างๆนะครับคือแทบไม่มีเลยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับคันนี้ดูแลรักษามาอย่างดีนะครับโหต้องบอกว่าภายในสวยมากนะครับค่อนข้างกว้างค่อนข้างสะดวกเลยนะครับและเบาะคู่หน้านะครับเราสามารถพับให้มันตีลังกาเพิ่มไปอีกนะครับ จะกว้างมากๆนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์น่าใช้มากๆนะครับหรือเวลาเราไปท่องเที่ยวนะครับต่างจังหวัดนะครับ เราพับเบาะให้เขาตีลังกาไปนะครับเราเอาเอาที่นอนปิกนิกต่างๆนะครับมาปูนอนกันได้แบบสบายมากๆนะครับและเวลาที่เราจะปิดนะครับก็ง่ายมากนะครับเอาดึงตรงนี้แค่เองนะครับนี่ ปิดแค่นี้เองนะครับปิดง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับของเจ้า Honda STEPWGN คันนี้นะครับ คือภายในดูแบบ เรียบหรูนะครับดูแบบโห น่าใช้มากๆนะครับเป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัวที่น่าใช้มากๆนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับอ่าแล้วเราก็บิดสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่โหเสียงเครื่องนิ่มมากนะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างเลยนะครับและนี่นะครับเบาะนะครับนี่เราทำการนะครับหุ้มหนังนะครับให้ใหม่ทั้งหมดเจ็ดที่นั่งเลยอันนี้ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเราจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเราคัดสรรมาให้อย่างดีนะครับคัดคุณภาพสำหรับลูกค้าเลยนะครับ และฝั่งแผงประตูนะครับ นี่ต้องบอกว่าดีไซน์ช่องเก็บของอะไรต่างๆนะครับคือครบครันนะครับเหมาะที่กับเป็นรถครอบครัวเลยนะครับช่องวางแก้วน้ำต่างๆนะครับคือครบนะครับและคอนโซลด้านหน้านะครับเขาจะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้เลยนะครับเขาจะดูแลรักษาง่ายนะครับนี่ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่มีคราบกาวนะครับแต่อย่างใดเลยนะครับสวยมากๆนะครับและด้านหน้าเขาจะมีแอร์แบ็กทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับเลยนะครับ และนี่นะครับเขาจะมีกระจกนะครับมองสะท้อนนะครับมุมล้อนะครับจากด้านในเลยเวลาเราเทียบจอดนะครับเราสามารถมองที่กระจกตรงนี้นะครับ กะระยะที่ล้อเราได้เลยนะครับและเขามีช่องนะครับเก็บของอะไรต้องบอกว่าโหหลายช่องมากนะครับตรงนี้นะครับวางโทรศัพท์วางสิ่งของสมุดปากกาอะไรต้องบอกว่าเขาดีไซน์มาได้แบบครบครันมากๆนะครับช่องเก็บ กระเป๋าคู่มือต่างๆนะครับอยู่ครบและส่วนหน้าจอนะครับเขาจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เขาจะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับตรงรุ่นเลยนะครับจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับแล้วเขาจะมาพร้อมด้วยนะครับแผนที่นำทางนะครับหรือ Navigator นั่นเองนะครับสำหรับรถรุ่นท็อปๆนะครับเขาจะใส่ออปชั่นมาต้องบอกว่า โหครบครันมากๆนะครับจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับส่วนหน้าจอเล็กนะครับตรงนี้นะครับเขาจะแสดงนะครับนาฬิกานะครับและก็ระบบแอร์ต่างๆนะครับเขาจะแยกจากหน้าจอหลักเลยนะครับดีมากๆนะครับ และส่วนระบบเกียร์นะครับหรือหัวเกียร์ตรงนี้นะครับอันนี้เขาเป็นหัวเกียร์เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการสึกหรอรอยขีดข่วนใดอย่างใดเลยนะครับนี่เขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหรือเกียร์ออโต้นะครับเจ็ด speed ด้วยกันเลยนะครับนี่และเขาดีไซน์มาได้แบบพอดีมากๆนะครับ ใกล้มือมากๆนะครับสวิตช์ไฟฉุกเฉินต่างๆนะครับ ระบบแอร์นะครับเราเลือกความแรงพัดลมนะครับเลือกปรับอุณหภูมิจะเปิดปิดเป็นออโต้เลือกโหมดไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังต้องบอกว่าครบครันนะครับแอร์จากด้านหลังนะครับเราก็กดจากตรงนี้เลยเขาจะมีสวิตช์ไฟสีเขียวตรงนี้ขึ้นเลยและนี่นะครับไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านนะครับมีวัดเข้าศูนย์นะครับดูแลตามระยะทุกระยะนะครับเขาจะแสดงสัญลักษณ์ต่างๆนะครับอ่าสัญลักษณ์น้ำมันนะครับไม่ได้คาด belt เปิด ประตูเปิดฝาท้ายอยู่นะครับนี่รอบความเร็วเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องยนต์ตำแหน่งเกียร์ต่างๆพวงมาลัยนะครับเขาจะเป็นพวงมาลัยหนังแท้แบบนี้เลยนะครับดีไซน์มาได้แบบสวยสปอร์ตมากๆนะครับเขาจะเป็นแบบสามก้านนะครับมีโลโก้ Honda ตรงนี้นะครับมี Airbag นะครับอ่ายี่ห้อนะครับหรือรุ่นนะครับ Spada ตรงนี้เลยนะครับและเขาจะมีเกียร์ Paddle Shift นะครับบวกลบนะครับขึ้นลงจากตรงนี้เลยนะครับถ้าเราจะใช้เป็นแบบโหมดสปอร์ตหรือโหมด manual นะครับบวกลบเกียร์นะครับได้จากตรงนี้เลยนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นระบบนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับทางทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับส่วนทางด้านขวามือนะครับเขาจะเป็นนะครับระบบไฟหน้าไฟตัดหมอกต่างๆนะครับไฟเลี้ยวนะครับ และส่วนด้านข้างนะครับนี่เขาจะเป็นนะครับระบบนะครับประตูไฟฟ้านะครับสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งซ้ายขวาเราสามารถเปิดปิดนะครับจากด้านในจากคนขับตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะครับหรือเราจะปิดการทำงานก็ได้เหมือนกันนะครับใช้เป็นแบบแมนนวลก็ได้นะครับหรือเราจะใช้เป็นแบบไฟฟ้าเราก็เลื่อนไปทางนี้นะครับเราก็สามารถใช้เป็นระบบไฟฟ้าได้แล้วนั่นเองนะครับคันนี้นะครับสมุดคู่มือการใช้งานนะครับ book service ต่างๆต้องบอกว่าอยู่ครบนะครับครบครันมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับของเจ้า STEPWGN SPADA คันนี้นะครับอ่าคู่มือนะครับอ่าหน้าจอนะครับหรือระบบนำทางนะครับนี่ระบบถุงลมต่างๆนะครับอยู่ครบและนี่นะครับสมุดคู่มือรับประกันนะครับหรือ book service นะครับและอย่างที่แจ้งนะครับคันนี้นะครับมีประวัติเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะตามระยะนะครับนี่ นะครับและคันนี้นะครับยังได้การตรวจนะครับรับรองนะครับคุณภาพนะครับรถยนต์นะครับของวันทุคาแล้วนั่นเองนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและนี่นะครับจะเป็นเบาะแถวที่สองนะครับหรือแถวหลังนั่นเองนะครับโหต้องบอกว่าเป็นไงครับหุ้มนะครับเราทำการนะครับหุ้มเบาะหนังนะครับใหม่ทั้งหมดนะครับเจ็ดที่นั่งอะนะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับที่เราเพิ่งหุ้มให้ใหม่นะครับเบาะเดิมนะครับเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเราทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ใหม่ทั้งหมดนะครับทุกที่นั่งเลยนะครับเพื่อการดูแลนะครับการรักษาง่ายนะครับการ ทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับเขาจะดูแลรักษาง่ายนะครับและเบาะนะครับเราสามารถพับนะครับให้ตีลังกาไปได้เลยนะครับเวลาเราจะขึ้นนะครับแถวที่สามนะครับเวลาเราพับนะครับเขาก็จะพับอย่างนี้เลย นะครับเราสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เขาจะแยกเป็นอิสระประมาณ หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่โหต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับแต่เวลาที่เราจะขึ้นนะครับอ่าเขาจะค่อนข้างเตี้ยนะครับนี่ นะครับ โหต้องบอกว่า นั่งสบายมากๆนะครับแล้วเบาะแถวหลังนะครับอ่านั่งได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับนั่งได้จริงนะครับอ่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับอ่าเฮดรูมต่างๆนะครับเหลือๆเลยนะครับอันนี้ขนาดผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับตัวสูงนะครับนี่นั่งยังไม่ติดเลยนะครับแล้วเบาะนะครับเราก็สามารถพับเอนได้นะครับแล้วคือนั่งผมต้องบอกว่า นั่งสามคนได้สบายแน่นอนนะครับและระบบแอร์ต่างๆนะครับคือไม่ร้อนนะครับนี่แอร์เขาจะอยู่นะครับบนศีรษะเลยนะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับและเวลาที่เรานะครับอ่าจะออกนะครับหรือว่าจะนั่งนะครับแถวที่สองนะครับเราก็สามารถลุกนะครับนี่ออกมาได้เลย นี่นะครับแล้วเราเอาเบาะลงนะครับ นี่แล้วเอาขึ้น นะครับแค่นี้เองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัวจริงๆนะครับอ่าเวลาเราจะก้าวขึ้นนะครับเขาจะมีมือจับตรงนี้นะครับรถเขาจะไม่สูงมากนะครับอ่าก้าวขึ้นได้แบบสบายมากนะครับนี่ ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆนะครับเราสามารถพับหรือปรับนะครับนี่เอนต้องบอกว่าจะเอนนอน เอนตั้งขนาดไหนได้หมดเลยนะครับเขาค่อนข้างโอ้โหต้องบอกว่าปรับได้นี่โห หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะปรับเอนตั้งเอนนอนได้หมดนะครับนี่มีระบบความปลอดภัยอะไรครบครันนะครับอ่าเบลต์เข็มขัดต่างๆนะครับครบนะครับอ่ามีช่องอ่าพักแขน นะครับตรงนี้ถ้าเราจะนั่งสองคนแบบโหสบายมากๆและนี่นะครับเขาจะมีนะครับจอเพดานนะครับหรือจอกลางนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับนี่เวลาเรา ดูหนังนะครับ ดูการ์ตูนอะไรต่างๆนะครับเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับหรือทางไกลๆนะครับเราใส่แผ่นซีดีจากด้านหน้านะครับนี่เขาก็จะแสดงภาพนะครับจากด้านหลังตรงนี้โอ้โหค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่โหสบายเลยปรับเอนนอนดูหนังดูการ์ตูนและสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่า เป็นรถอเนกประสงค์นะครับรถครอบครัวนะครับต้องบอกว่าน่าใช้มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่าสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่ต้องการหารถนะครับครอบครัวใช้นะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่า ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่าสมรรถอ่าสมรรถนะนะครับช่วงล่างนะครับการขับขี่ต่างๆนะครับนุ่มนวลมากๆนะครับเพราะคันนี้นะครับอ่าราคารถใหม่ป้ายแดงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับและมาพร้อมด้วยนะครับอ่าออปชั่นต่างๆนะครับอ่าประตูสไลด์สองฝั่งซ้ายขวานะครับอ่าเบาะนะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับพับนะครับวางของวางสัมภาระได้ต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างนะครับเหมาะกับที่เป็นรถครอบครัวเลยไม่ว่าจะเรานะครับจะไว้รับส่งลูกนะครับไปโรงเรียนนะครับหรือว่าจะไว้ใช้ในครอบครัวนะครับเวลาเรามีผู้สูงอายุนะครับหรือคนที่เรารักนะครับจะไปท่องเที่ยวนะครับโอ้โหต่างๆต้องบอกว่า ขึ้นแบบสะดวกสบายมากๆนะครับคือรถเขานะครับประตูเปิดค่อนข้างกว้างนะครับก้าวขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับนี่และมาพร้อมด้วยต้องบอกว่าโปรโมชั่นนะครับจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบนะครับและเรายังนะครับหุ้มเบาะหนังให้ทั้งหมดนะครับต้องบอกว่ามูลค่าเฉพาะเบาะนะครับหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับเราจัดเต็มนะครับเพื่อลูกค้านะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเราเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับภายในห้องเครื่องกันนะครับแล้วเวลาเปิดนะครับเขาจะค่อนข้างเปิดง่ายนะครับเพราะว่าฝาเขาจะเล็กนะครับเราสามารถเปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากหัวน็อตด้านข้างนี้เลยนะครับนี่น็อตไม่มีขยับนะครับอันนี้เป็นน็อตเดิมๆเลยนะครับแก้มด้านข้างเหมือนกันนะครับอ่าน็อตไม่มีขันไม่มีอ่าร่องรอยของการอ่างัดแงะนะครับนี่ตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดมีเบี้ยวนะครับอ่ารูกลมๆนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบชัดเจนนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับ โหต้องบอกว่าใหม่มากๆนะครับไม่มีขาดไม่มีลุ่ยนะครับไม่มีชำรุดเลยนะครับอ่าน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้เหมือนกันนะครับไม่มีรอยขันนะครับซอกในต่างๆแก้มด้านข้างนะครับโหต้องบอกว่ารถคันนี้ค่อนข้างสวยค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับนี่แผ่นเพจต่างๆนะครับอยู่ชัดเจนนะครับไม่มีอ่ารอยอ่างัดแงะแต่อย่างใดนะครับ และคันนี้นะครับเขาจะยังเป็นเครื่องอ่ายนต์นะครับ Honda ด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร หรือ สองพัน ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยนะครับและนี่เราทำการนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับนี่เครื่องไม่มีเสียงสั่นไม่มีเสียงเคกเสียงก๊อกแก๊กแต่อย่างใดนะครับเดินได้แบบ smooth มากๆนะครับเดี๋ยวเราจะชักนะครับก้านวัดน้ำมันเครื่องให้ดูเลยนะครับนี่ไม่มีไอพุ่งไม่มี น้ำมันเครื่องกระเด็นแต่อย่างใดนะครับรถนะครับได้รับการดูแลนะครับตามระยะทุกระยะเลยนะครับ นี่ต้องบอกว่าเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีคราบสนิมไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดนะครับนี่รอยเม็ดอาร์คนะครับรอยแต้มเม็ดสีต่างๆนะครับจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับและร้านไลออนคาร์ของเรานะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเวลาที่เราจะทำการปิดนะครับก็ปิดง่ายมากๆนะครับ นี่ ปิดแค่นี้เองนะครับเขาจะน้ำหนักค่อนข้างเบา เป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมนะครับภายในภายนอกห้องเครื่องต้องบอกว่าให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับรีวิวกันอย่างละเอียดยิบเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถอเนกประสงค์นะครับหรือรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งใช้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเพราะคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะช่วงล่างนะครับต้องบอกว่านุ่มนวลมากๆนิ่มมากๆนะครับการขับขี่การคล่องตัวนะครับใช้ได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัดนะครับภายในนะครับค่อนข้างกว้างนะครับเบาะนั่งสบายนะครับมาพร้อมออปชั่นนะครับประตูสไลด์นะครับสองฝั่งนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะ และวันนี้นะครับ เรามาตั้งขายต้องบอกว่ารุ่นพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับสเปคญี่ปุ่นสเปค Japan นะครับ Honda STEPWGN นะครับ สองจุดศูนย์ JP นะครับปี สองพันสิบสาม เลยนะครับและคันนี้นะครับไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ดูแลตามระยะทุกระยะนะครับและสำหรับราคานะครับวันนี้เรามาตั้งขายเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานั่นคือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่หนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนนะครับโอ้โหต้องบอกว่าของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์นะครับหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราจะมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทุกจังหวัดเลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากนะครับเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก YouTube ไลน์ นะครับหรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดู คันนี้ที่ร้านนะครับหรือคันอื่นที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ ภาษาไทยนะครับเราปักหมุดกันไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่หาง่ายมากๆเลยนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูคันนี้หรือคันอื่นๆที่ร้านกันได้ทุกวันเลยนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆนะครับสภาพพร้อมใช้งานสภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ